ค่ะ วันนี้นะคะครูยาก็จะมีเป็นเกี่ยวกับป้ายต่างๆนะคะ ที่เด็กๆจะเจอในสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะในโรงเรียน โรงพยาบาล ห้างสรรพสินค้า หรือที่อื่นๆทั่วไปนะคะ ซึ่งเด็กๆอาจจะไม่เข้าใจว่า เอ๊ะในป้ายนั้นเขียนว่าอะไร นั้นเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้กันเลยนะคะ ไปกันเลย มาเริ่มต้นกันที่ภาพแรกนะคะ เด็กๆ ภาพนี้นะคะ เด็กๆสังเกตเห็นรูปภาพไหมคะ เป็นภาพคนสวมหน้ากากใช่ไหมอ่า ภาพนี้นะคะเขาบอกว่า please wear face mask thank you นะคะ please wear face mask thank you ก็คือกรุณาสวมหน้ากากอนามัยนะคะ แล้วเขาก็บอกว่า thank you ที่แปลว่าขอบคุณนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ภาพนี้ค่ะ ภาพรูปเท้านะคะ ภาพนี้ในภาพจะเขียนว่า Please keep social distancing stand here นะคะ Please keep ก็คือกรุณารักษานะคะ social distancing ก็คือระยะห่างทางสังคมนั่นเองค่ะ แล้วก็คำว่า stand here ก็คือกรุณายืนตรงนี้นะคะ เด็กๆจะเห็นภาพนี้บนพื้นนะคะ เป็นเว้นเป็นระยะประมาณ หนึ่ง เมตรนะคะ เป็นระยะห่างประมาณ หนึ่ง เมตร เด็กๆจะต้องเว้นระยะห่างไว้ระดับนั้นเพื่อความปลอดภัยของตัวเองและผู้อื่นนะคะ ต่อมาค่ะ ป้ายนี้นะคะเด็กๆ เป็นป้ายที่มีลักษณะของการทำไมคะ ตรวจวัดที่หน้าผากใช่ไหมอ่าน่าจะหมายถึงการวัดอุณหภูมิ เรามาดูกันค่ะในป้ายเขียนว่าอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของภาษาอังกฤษเขาจะเขียนว่า temperature check point นะคะ temperature ก็คืออุณหภูมินั่นเองค่ะ check ก็คือตรวจสอบนะคะ point ก็คือจุดนั่นเองค่ะ หรือในภาษาไทยเขาจะเขียนว่า จุดตรวจวัดอุณหภูมินั่นเองค่ะ เรามาต่อกันที่ภาพนี้ค่ะเด็กๆ ภาพนี้จะเป็นภาพเกี่ยวกับการทำไมนะคะ ล้างมือนั่นเองนะคะ เด็กๆก็จะเห็นในภาพอยู่เนาะะเรามาดูกันค่ะว่าในในป้ายเนี้ยค่ะ มีตัวภาษาอังกฤษเขียนว่าอะไรบ้างนะคะอ่ะคำแรกเลย wash your hands frequently อ่ะ wash your hands frequently wash your hand คืออะไรคะ ก็คือการล้างมือนั่นเอง พูดพร้อมกันค่ะ wash your hands อ่า frequently แปลว่าอะไร frequently คือทำบ่อยๆ ค่ะ ไม่ว่าเด็กๆจะเล่นของเล่น ทานอาหาร เข้าห้องน้ำ ออกห้องน้ำ หรือไปข้างนอกสถานที่มานะคะ เด็กๆควรจะล้างมือนะคะ ทุกครั้งเลย ล้างด้วยเจลแอลกอฮอล์ด้วยก็จะดีมากๆเลยค่ะ ค่ะ มาที่ภาพสุดท้ายนะคะ ภาพนี้เป็นภาพรูปขวดและมีหยดน้ำหล่นลงมาที่มือ เด็กๆว่าต้องเป็นภาพอะไรคะ เจลแอลกอฮอล์นั่นเอง ใช่ค่ะเด็กๆค่ะ ค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าภาษาอังกฤษในป้ายนี้เขาเขียนว่าอะไร Hand sanitizer นะคะ hand sanitizer นั่นก็คือเจลสำหรับทำความสะอาดมือนั่นเองค่ะสำหรับเจลแอลกอฮอล์ตัวนี้นะคะ เด็กๆสามารถใช้ได้โดยที่ไม่ต้องล้างน้ำเปล่าตามนะคะ เด็กๆใช้บ่อยๆ พกติดตัวได้จะดีมากเลยนะคะคุณยายก็มีเกมมาให้เด็กๆเล่นอีกแล้วค่ะ เด็กๆช่วยกันตอบให้ได้นะคะว่า คำตอบไหนคือคำตอบที่ถูกต้อง ไปกันเลยค่ะ
อ่ามาค่ะเด็กๆ มาที่ภาพแรกนะคะ เด็กๆ ภาพไหนเอ่ยที่บอกว่า please wear face mask thank you หนึ่งหรือสองคะ ภาพที่สองนั่นเองถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะรูปภาพต่อไป ภาพต่อไปภาพไหนบอกว่า please keep social distancing stand here ยืนตรงนี้ภาพไหนเอ่ยหนึ่งหรือสองคะ สองนั่นเองเก่งมากๆค่ะ ต่อไปลูกภาพที่สาม ภาพไหนเอ่ยที่บอกว่า temperature check point อ่าในที่ตรวจวัดอุณหภูมิ อันที่หนึ่งเก่งมากๆค่ะ ภาพต่อไปค่ะ ภาพไหนเอ่ยที่ บอกว่า wash your hands frequently ล้างมือบ่อยๆ ล้างมือบ่อยๆ อันไหนคะ อันที่สองเก่งมากๆเลยค่ะลูกตบมือให้ตัวเองหน่อย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้กันไปกี่คะแนนคะ ตอบกันได้หรือเปล่า อ่า อยู่บ้านอย่าลืมทำใบงานที่คุณครูให้ไปนะคะ เด็กๆนะ เดี๋ยวโอกาสหน้าคุณครูยาจะทำคลิปมาพูดคุยกับเด็กๆใหม่นะคะ วันนี้ครูยาต้องไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ